สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเขียนคำสั่ง หรือ prompt ให้ AI สร้างภาพนะครับ คือทำยังไงให้ได้ภาพแบบที่เราคิดไว้เป๊ะๆ จากข้อมูลที่เราหามาเรื่องเทคนิคเขียน prompt สร้างภาพ AI เนี่ย เราจะมาเจาะลึกกันเลย ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงเทคนิคที่แบบทำให้ภาพมันว้าวขึ้นมาได้
ใช่ค่ะ การเข้าใจวิธีคุยกับ AI นี่แหละค่ะสำคัญมากเลยนะ เหมือนเป็นกุญแจเลยนะ ลองมาดูกันก่อนดีไหมคะ ว่าพื้นฐานที่ AI ใช้ตีความคำสั่งเนี่ย มันมีอะไรบ้าง
ดีเลยครับ มาแกะกันเลย ไอโครงสร้างพื้นฐานที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ แล้วลำดับการใส่นี่สำคัญไหม
โครงสร้างหลักๆ ที่ AI ส่วนใหญ่จะมองหานะคะ ก็คืออันดับแรกเลย Subject ค่ะ ตัวแบบหลัก เช่นแมวขาวตัวอ้วน แล้วก็จะมีสไตล์ คือรูปแบบภาพ เช่น ภาพวาดสีน้ำมัน หรืออาจจะแบบสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นยุค 90 อะไรแบบนี้ ต่อมาก็ Setting ค่ะ ฉากหลังหรือว่าสถานที่ เช่น นอนบนกองหนังสือเก่าในห้องสมุด แล้วก็ใส่ Details เพิ่มเข้าไปได้อีกนะคะ รายละเอียดเสริมอย่างแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง หรือบรรยากาศเงียบสงบ แล้วก็อาจจะมีเรื่อง Quality คุณภาพภาพ เช่น คมชัดสูงหรือ 8K ตัวอย่างง่ายๆ ก็อาจจะเป็นแมวขาวตัวอ้วน นอนบนกองหนังสือเก่าในห้องสมุด แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่าง สไตล์ภาพวาดสีน้ำมัน คมชัดสูง แบบนี้ค่ะ
อืม ครับครับ
ส่วนเรื่องลำดับที่คุณถามเมื่อกี้ จริง ๆ ก็มีผลนะคะ บางทีการใส่สไตล์ไว้ช่วงต้นๆของ prompt เนี่ย อาจจะส่งผลกับภาพรวมใน AI บางตัวได้มากกว่าค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นึกว่าแค่ใส่ใส่เข้าไปก็พอ <laughs> เข้าใจแล้วครับ งั้นแสดงว่าเราเริ่มง่ายๆก่อนได้ใช่ไหมครับ แบบบอกแค่กุหลาบแดงในแจกัน แล้วค่อยๆ เติมรายละเอียดเข้าไปทีหลัง
ใช่เลยค่ะ เริ่มแบบนั้นได้เลย กุหลาบแดงในแจกันแก้ว สไตล์สมจริง แค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วค่ะ จากนั้นเราค่อยๆ เติมรายละเอียดให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้น เช่น อาจจะเพิ่มว่า มีหยดน้ำค้างเกาะเล็กน้อย หรือแสงตอนเช้านุ่มๆ โทนสีอบอุ่น หรือระบุมุมกล้องไปเลย ถ่ายมุมใกล้ๆ อะไรแบบนี้ แค่นี้ภาพก็จะดูมีเรื่องราว มีความเฉพาะเจาะจงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับ พอเข้าใจเรื่องพื้นฐานแล้ว แต่ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ หรือผมเองก็เคยเจอ คือใส่รายละเอียดไปตั้งเยอะแล้วนะ แต่ภาพที่ได้มันก็ยังดู ธรรมดาไปหน่อย หรือบางทีก็เพี้ยนไปเลย มีเคล็ดลับอะไรที่มันจะช่วยอัปเกรดภาพพวกนี้ให้มันดูดีขึ้น ดูน่าทึ่งขึ้นไหมครับ
คำถามดีเลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่เรื่องของความเฉพาะเจาะจงหรือ specificity เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ คือยิ่งเราให้ข้อมูลที่มันชัดเจนแม่นยำเท่าไหร่ AI ก็จะยิ่งเข้าใจสิ่งที่เราอยากได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ อย่างแทนที่จะบอกแค่ผู้หญิงใส่กิโมโนใต้ต้นซากุระเฉย ๆ นะคะ ลองเปลี่ยนเป็นหญิงสาวหน้าตาสงบ ในชุดกิโมโน สีชมพูอ่อน ยืนนิ่ง ๆ เลยนะ ใต้ต้นซากุระที่กำลังบานเต็มที่ กลีบดอกไม้สีชมพูกำลังร่วงปลิวในสายลม แล้วก็เพิ่มเรื่องแสง แสงแบบในหนังนุ่มๆ แล้วก็คุณภาพความละเอียด 8K เห็นไหมคะว่ารายละเอียดพวกนี้มันทำให้ภาพในหัวเราชัดขึ้นเยอะเลย AI ก็จะเข้าใจตามนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือต้องลง detail ให้เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการกำหนดมุมมองหรือ perspective ด้วยนะคะ อันนี้ก็สร้างความแตกต่างได้เยอะมาก เช่นลองสั่งเป็นมุมมองแบบ bird's eye view นะ มองลงไปบนตลาดกลางคืนที่แบบมีแสงสีเยอะๆ หรือกลับกันเลย มุมมองแบบ worm's eye view มองขึ้นไปที่ตึกระฟ้าสูงๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
โห แค่เปลี่ยนมุมมองภาพก็เปลี่ยนเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือการกำหนด mood and tone อารมณ์กับโทนสีของภาพ อันนี้ก็ช่วยคุมทิศทางได้ดีมาก เช่น อยากได้ภาพสงบสงบก็บอกไปเลย ทิวทัศน์ทะเลหมอกตอนเช้าบนภูเขาสูง บรรยากาศสงบ เงียบ เย็นๆ โทนสีฟ้าพาสเทล แบบนี้ค่ะ
การระบุเจาะจงมาก ๆ นี่ช่วยได้เยอะจริง ๆ ครับ แต่ เอ๊ะ มันจะมีปัญหาไหมครับว่า พอเราเจาะจงมากไป มันจะไปจำกัดจินตนาการ AI หรือเปล่า ทำให้ภาพมันดูแข็ง ๆ ขาดเสน่ห์ไปบ้างไหมครับ แล้วมีเทคนิคอื่นที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ บางทีการเจาะจงมากไป เป๊ะๆ ก็อาจจะทำให้ AI ไม่กล้าเล่นอะไรนอกกรอบเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องหาจุดที่มันพอดีพอดีค่ะ ให้รายละเอียดสำคัญ แต่ก็เปิดช่องให้ AI สร้างสรรค์บ้าง ส่วนเทคนิคที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกก็มีค่ะ อย่างการผสมผสานสไตล์ หรือ Hybrid Style อันนี้น่าสนใจมาก ลองสั่งแบบเมืองแห่งอนาคตนะ แต่ผสมสถาปัตยกรรมแบบ Art Deco เข้ากับสไตล์ไซเบอร์พังที่มีไฟนีออนเรืองแสงดูสิคะ ภาพที่ออกมาอาจจะว้าวเลยก็ได้ค่ะ มันเป็นการผสมผสานที่ไม่คาดคิด
โห ผสมสไตล์ได้ด้วย เจ๋งเลยครับ
แล้วก็มีอีกเทคนิคที่สำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือ negative prompt ค่ะ
Negative prompt คืออะไรครับ
มันคือการบอก AI ค่ะว่าเราไม่ต้องการอะไรในภาพ คือการสิ่งที่เราไม่ชอบออกไป เช่น เราอาจจะใส่ไปเลยว่า ลบ no text ลบ ugly ลบ blur blur หมายถึงไม่เอาตัวหนังสือนะ ไม่เอาหน้าตาไม่สวย ไม่เอาภาพเบลอๆมันช่วยกันผลลัพธ์แปลกๆ หรือส่วนที่เราไม่อยากได้ออกไปได้เยอะมากเลยค่ะ เคยลืมใส่ negative prompt ตอนจะสร้างภาพนักบินอวกาศกินพิซซ่าบนดวงจันทร์ค่ะ ผลออกมาคือนักบินอวกาศไม่ใส่หมวกกันน็อกเฉยเลย หายใจในอวกาศได้ซะงั้น
<laughs> จริงเหรอครับ มีแบบนั้นด้วย
จริงค่ะ <laughs> นอกจากนี้เรายังควบคุมเรื่อง aspect ratio หรือสัดส่วนภาพได้ด้วย เช่น 16 ต่อ 9 ให้เป็นแนวนอน หรือ 9 ต่อ 16 แนวตั้ง แล้วก็เรื่อง composition หรือการจัดองค์ประกอบภาพ เช่น อยากให้ตัวแบบอยู่ตรงกลาง หรือใช้กฎ 3 ส่วนก็พอจะชี้นำ AI ได้บ้างค่ะ
โห เทคนิคนี่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ฟังดูแล้วต้องใช้เวลาฝึกพอสมควรเลย แล้วถ้าอยากจะฝึกให้เก่งๆขึ้น ต้องทำยังไงดีครับ มีแหล่งเรียนรู้หรือคำแนะนำไหมครับ
การลงมือทำสำคัญที่สุดเลยค่ะ เริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ เช่น ลองสั่งแค่ต้นไม้ แล้วค่อยๆ พัฒนาคำสั่งไปเรื่อยๆ ต้นโอ๊กโบราณสูงใหญ่ในป่าลึก ตอนพลบค่ำมีตะไคร่น้ำเกาะ แสงสุดท้ายของวันส่องลอดกิ่งไม้อะไรแบบนี้ ลองผิดลองถูกไปค่ะ ปรับคำสั่งไปเรื่อยๆ สังเกตว่าเปลี่ยนคำนิดหน่อยภาพเปลี่ยนไปแค่ไหน แล้วก็การเข้าไปดูตัวอย่าง prompt ที่คนเก่งๆ เขาแชร์กันในชุมชนออนไลน์อย่างพวก Reddit หรือ Discord เนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ เราจะเห็นเทคนิคใหม่ๆ ไอเดียแปลกๆ หรือคำศัพท์เฉพาะที่เขาใช้กันค่ะ
อ๋อ ไปดูตัวอย่างของคนอื่น
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือภาษาอังกฤษมักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ากับ AI ส่วนใหญ่นะคะตอนนี้ และการลองใช้ AI หลาย ๆ ตัวก็ดีค่ะ เช่น Midjourney DALL-E Stable Diffusion เพราะแต่ละตัวเนี่ยเขาตีความ prompt ไม่เหมือนกันเป๊ะ ๆ การลองหลาย ๆ ตัวจะช่วยให้เราเข้าใจว่าคำสั่งแบบไหน work กับ AI สไตล์ไหนค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนต้องลองเล่นเยอะๆ อย่างตัวอย่างในข้อมูลที่เราดูกัน ยานอวกาศดีไซน์ล้ำยุคกำลังบินต่ำเหนือมหาสมุทรสีฟ้าเทอร์คอยส์ที่เรืองแสงยามค่ำคืน มีดวงดาวพร่างพราวเต็มฟ้า สไตล์ภาพถ่ายสมจริง รายละเอียดสูง แล้วก็มี negative prompt ด้วย no planets no cartoon style ไม่เอาดาวเคราะห์ ไม่เอาสไตล์การ์ตูน อันนี้ก็คือรวมทุกอย่างที่เราคุยกันมาเลย ทั้ง subject setting style details quality แล้วก็มี negative prompt ด้วย
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างนั้นคือค่อนข้างครบเลย แสดงให้เห็นถึงการควบคุมที่ละเอียดมากๆ เพื่อให้ได้ภาพที่ตรงกับจินตนาการมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
สรุปแล้วการเขียน prompt ให้ AI สร้างภาพได้ดีๆ เนี่ย มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์จริง ๆ นะครับ คือเหมือนเราต้องเรียนรู้ภาษาใหม่เพื่อคุยกับเครื่องจักร แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเอง ในการนึกภาพในหัว แล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาเป็นคำสั่งให้ได้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือกระบวนการเรียนรู้ภาษาภาพที่ AI เข้าใจเพื่อแปลงความคิดในหัวเราออกมาเป็นพิกเซลบนจอ หัวใจสำคัญคือการทดลอง การสังเกตผลแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ ค่ะ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจริง ๆ
ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าไอการที่เราพยายามทำความเข้าใจภาษาของ AI เพื่อสร้างภาพแบบนี้เนี่ย ในอนาคตมันอาจจะส่งผลต่อวิธีคิดสร้างสรรค์ของเราในด้านอื่น ๆ หรืออาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้สื่อสารไอเดียที่ซับซ้อนไปเลยก็ได้ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยครับ